อันนี้ก็เขตเป็น วิหารเป็นวิหารเป็น ส่วนที่ มี เขาเรียกว่าเป็นเจดีย์เป็นวิหาร แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของ พระสงฆ์ ครับ แล้วก็เขาก็ไม่ให้เล่น TikTok นะครับ <laughs> ยังไง <laughs> เพราะว่ามันเป็น สถานที่ที่ ควรที่จะบูชา เคารพไม่ใช่ไป สำรวมไม่ให้ไป TikTok ไม่ให้เพลิดเพลิน ก็เรียกว่า no TikTok ขนาดหมายังหนาวเลย ยี่ว่าไง เขาก็มี แต่ก่อนเนี่ยครับเขาทาสีแดงพอทาสีแดงก็ทำให้ ประเทศเดือดร้อนนะครับก็เลยทำให้ ต้องทาสีขาวให้มันต่อมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
หมายถึงว่าอาคารนี้เหรอคะพระอาจารย์อ๋อแต่ก่อนทาสีแดง
อาคารตัวนี้ครับ ทาสีแดงทาสีแดงก็จะม
มีปัญหาอย่างเงี้ยเหรอี
ปัญหาครับมีการ อะไรหลายๆอย่างก็ตอนที่ปลงพระชนนะฮะ มันก็เลยทำให้ มี
เปลี่ยนเป็นสีขาว
เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็ไอตัว ข้างบนน่ะก็คือตัว สยามภูวนาถครับก็มีเจดีย์ที่กาฐมาณฑุครับ
อืม
กาฐมาณฑุก็จะเป็นลักษณะที่ ให้ความสำคัญธงชาติเนปาลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็
เนี่ยเหรอคะเหลืองแดงเขียวเนี่ย
นู้นเลยข้างบนน่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นตรุง เป็นมนตรา
อ๋อเป็นมนตรา
ก็จะ กันสิ่งชั่วร้าย กันสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้าไปในเขต
นี่ถ้าเราเอาซื้อธงนี้ไปติดที่บ้านเราก็ได้เลยเหรอ
ได้ครับผีไม่เข้าเลยพอผีเห็นอะยะอะยะ ผีไม่กล้าเลย
ผีไทยไม่รู้จัก
ไม่ผีไทยก็กลัวเพราะมันเป็นพระไตรปิฎกครับ ผีไทยก็กลัวครับมัน
อาจารย์พูดเรื่องจริงผมนึกว่ามุก
โอ้ยมุกแม็กอะไร มันเป็นเรื่องจริง
ศิลา
คือแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นวัดของสากยะนะครับที่เป็น หลวงพ่อองค์สุดท้ายที่เป็นสากยะเนี่ยท่าน มาที่นี้แล้วก็ท่านก็ได้ มรณภาพที่นี่ครับ นี่เป็นวัดของ สากยะ ก็คือสากยะก็คือเป็นผู้ที่ดูแล พุทธศาสนาดูแลวงของพระพุทธเจ้ามาตลอดนะครับ ดังนั้นเขาก็ให้การ สนับสนุน แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีพระใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้คุ้นกันเหมือนองค์ก่อนครับองค์ก่อนท่านก็ ดี หลวงพ่อสากยะ ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำครับแต่ก่อนจะมาไปตักบ่อน้ำบ่อยนะตรงนี้ บ่อน้ำใสครับ
หมายถึงอันที่คลุมไว้ใช่ไหม
นี่ที่คุมไว้นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้
น้ำหายไปแล้ว
ในครั้งก่อนไม่หายครับไม่หายแต่เขาไม่ให้เราไปหย่อน
ไม่ลึกเหรอคะ
โอ้ลึก แต่ว่าน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ บ่อลึกแต่ว่าน้ำมันตื้น ลึกลงไปไม่ประมาณ2 เมตรก็เจอน้ำแล้ว นี่สังเกตว่าทางทิเบตเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องมนตราเขาก็จะ ตามที่ต่างๆเขาก็จะเอาตัวเนี้ยครับไปแขวนไว้
ที่ห้อยไว้เนี่ยนะคะ
ครับที่แขวนไว้เนี่ย
อ๋อที่เขาคิชกูฏก็เหมือนกันเดี๋ยวจะถามพระอาจารย์อยู่
เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
มันคือมนตรา
คือมนตราเป็น มนที่จะ เวลาลมพัดไปเนี่ยก็จะขับไล่สิ่งชั่วร้ายแล้วก็จะมีคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถที่จะ ปลิวสวัยคล้ายๆเคลื่อนไหวในหลักของ พระพุทธศาสนานั่นก็เป็นลักษณะของ ความเชื่อของมนตรา
บูชาได้ที่ไหนคะพระอาจารย์
ร้อยเอาเลยครับ <laughs> ถ้าที่ดีเนี่ยครับให้เจ้าหน้าที่ <laughs> นู่นน่ะทั้งนั้นยังก็เอาได้นั่นน่ะ ที่มันล้มลงครับ อันนั้นก็เอาได้
แต่เขาไม่ห้ามเหรอคะ
ไม่ห้ามครับไม่ห้าม
ไม่ถึงไม่ห้ามให้ติดนะคะ
ไม่ติดได้ครับติดได้
อันนี้คือประชาชนเอามาติดเหรอคะพระอาจารย์
ประชาชนบ้างพระบ้างครับ
อ๋อ
เรียกว่ามนตรา เป็นสัญลักษณ์แห่งความ รุ่งเรืองเป็นสัญลักษณ์ของ คล้ายๆว่ามันเป็นมนต์เป็นพุทธพจน์คำสอนพุทธเจ้าเวลาลมมาก็จะแผ่วไหว คล้ายๆเคลื่อนไหวตลอดอ่ะ แล้วก็จะมีบางอันก็จะเป็นมนตราที่ขับไล่สิ่งชั่วร้าย มันก็เลยจะขับไล่ ไหวติงตลอดครับดูสังเกตดูมันจะไหวตลอดนะ ไม่ใช่ตาเราลายนะ
ลมมันพัดอ่ะพระอาจารย์คะ
<laughs> มันก็ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ให้เราได้ เข้าใจในส่วนต่างๆ ต้นโพต้นนี้ก็หลายพันปีแล้วเนี่ย พันปีแต่ก่อนเขาก็รอดได้นะแต่มามันรอดเขาเลย มันรอดมา อันนี้ก็เป็นสระ เวลาที่ นางได้ประสูติการหรือคลอด บุตรก็ได้ มาสงสนานมาเลยที่สระนี้ สระนี้ก็ไม่เคยเห็นแห้งครับ 2,000 กว่าปีก็
เป็นสระที่อะไรนะคะพระอาจารย์ขาขออีกทีก็ค่ะ
สระอโนดาต
สระอโนดาต
ครับสระโบกขรณีไม่ใช่อโนดาตโบกขรณี
สระโบกธรณี
เป็นสระที่จะได้รองรับการสงสนานของ นางสิริมหามายาเทวี
สงสนานคืออะไรคะพระอาจารย์คะ
อาบนะจ๊ะ
อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ อาบค่ะ
<laughs>
สระบัว
ตรง สนานเลยงง
ถ้าส่งเฉยๆหนูพอนึกออก
งง เลย
สนานนี่หนูเลยงง ไม่มันเป็นคำจริงๆ เป็นคำค่ะ พระพุทธเจ้าเดิน 7 ก้าวที่มีบัวรอง
อ๋อก็อยู่ข้างในนะครับที่มีบัวรองรับอยู่ด้านใน
สระโบกธรณี
ครับ
อ๋อหนู
กรณี
ไม่ใช่สระนี้เหรอ
มาเจอแล้วเนี่ย
สระนี้แหละครับแต่ว่าตัวบัวมันอยู่ข้างในนู่น สระเดียวกัน แต่บัวมันไม่ใช่บัวขึ้นตามน้ำนะ บัวมันรองพระบาทตรงนู้นครับ
อ๋อเบอร์79เนี่ยเหรอ
อยู่ข้างในนั่นนะใน มายา
ในอาคารเนี่ย
ครับไม่ใช่บัวลอยน้ำตัวนี้นะ อันนี้เป็นที่สวงสนานเป็นที่อะไร
ไม่หมายอาจารย์หมายถึงว่าข้างในบัวที่ว่าเนี่ยคือบัว ที่เขาเก็บมาใส่นี่
บัวที่มันผุดขึ้นมามันอยู่ด้านในนั่นครับอยู่ด้านใน อันนี้เป็นสระน้ำเฉย มันมีเจดีย์เยอะนะ เจดีย์ แต่ก่อนเขาก็ <coughs> ให้ขึ้นไปได้นะข้างบนนะแต่ว่าหลังเขาก็ไม่ให้ขึ้นไป เพราะว่ามันก็
ที่คุมไว้ข้างในคือเจดีย์ที่ว่าเนี่ย
นั่นน่ะเป็นไอ้นั่นน่ะเป็นไอ้ ฉัตร พระสยามภูวนาถ
คือเขายังทำไม่เสร็จ
<laughs> มันเสร็จแล้วแต่ว่าเขาปรับปรุงพัฒนา ให้ดู ดีขึ้นสวยขึ้นอะไรนะ
แล้วที่นี่มีพระบรมสารีริกธาตุไหม
มีครับมี
แต่ไม่ได้อยู่อาคารนี้
ก็อยู่มันอยู่ข้างอยู่ข้าง ก็เป็นลักษณะของ การที่ <coughs> เอาฝังไว้นะครับไม่ฝังไว้จะไม่อยู่ข้างบน
อ๋อไม่ได้แบบเป็นยอดอยู่
ไม่
ฝังไว้ข้างล่าง
คือพระเจ้าโสกมหาราชนี่จะไม่เอาไว้ข้างบน
แล้วที่เราเห็นเป็นสถูปเนี่ยคือจริงๆอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างหมดครับอยู่ข้างล่างหมดจะไม่อยู่ข้างบน
อ๋อ
พระธาตุจะอยู่ข้างล่างหมดนะครับ
ข้างล่างแปลว่าใต้ดิน
ประมาณนั้นนะครับ นี่ดูดิไอ เขาก็จะ เอาเงินมาทำบุญมาหยอดมาอะไรนะครับก็จะ ได้ เยอะอย่างนี้นะครับแล้วก็ มี อักษรนะครับตัวนั้นน่ะเป็นอักษรพรหมี ที่เขา จารึกไว้นะครับส่วนม้าก็อยู่ ตรงข้างๆ เป็นม้าครับม้าหมดแดงเลยลงมานอนอยู่ข้างล่าง ปกติมันจะอยู่ข้างบนหัวเสา เพราะที่ลุมพินีเนี่ยตรงหัวเสาจะเป็นรูป เลิบวัวนะครับแล้วก็มี มันเป็นรูปช้าง ในลักษณะ ที่แตกต่างกัน เอานั่งเลยนะครับ